สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล กูยเซาะกาว งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 671 681 761 781 861 871 ชุด 2 ตัวบน 61 71 81 เลขชุดกัน 70 เลขชุด 2 ตัวล่าง 36 37 38 เลขชุดกัน 2 ตัวล่าง 47 เจ๊นุ๊กงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 5 ชุด 2 ตัว 15 16 19 53 ชุด 3 ตัว 907 เจ้ฟองเบียร์งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่น 1 เลขชุด 2 ตัว 10 12 13 เลขชุดเม็ดเดียว 3 ตัว 417 2 ตัว 71 งวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่น 5 เข้าหลักหน่วยบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ